ชวนดูข้อความถ้อยคำที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติพูดไว้ ในกรณีที่น้ำท่วมหาดใหญ่สงขลาและ น้ำท่วมภาคใต้เจ็ดจังหวัดแล้วก็เปรียบเทียบโยงมาถึงปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาครับเขาบอกว่ารัฐบาลไทยไม่ได้ช้าแต่ประชาชนไม่ยอมอพยพซึ่งตัวอย่างก็มีให้เห็นกรณีที่ชายแดนไทยกัมพูชาอันนี้เป็นลักษณะการรวมรวบ สองกรณีสองเหตุการณ์มาโยงเข้าด้วยกันครับผมอยากจะชวนพวกเราดูเหตุการณ์น้ำท่วมหาดใหญ่สงขลาหรือว่าภาคใต้ก่อนเขา ไม่ได้โทษรัฐบาลแต่เขาโทษประชาชนคือคำพูดที่พูดลักษณะเช่นนี้ผมก็อยากจะบอกว่าเขาพูดเขาโทษประชาชนครับเขาบอกว่ารัฐบาลไม่ได้ชักช้าแต่ประชาชนไม่ยอมอพยพออกจากพื้นที่เสี่ยงภัยหรือว่าพื้นที่น้ำท่วมแต่จากกรณีนี้ได้มีเสียงจากประชาชนเขาบอกว่าไม่มีเรือไม่มีพาหนะไม่มีรถไม่มีอะไรในการอพยพแล้วก็ไม่รู้ว่าจะอพยพไปที่ไหน อันนี้มันจะเป็นหน้าที่ของรัฐบาลหรือไม่ในการที่จะจัดหายานพาหนะในการอพยพประชาชนแล้วจัดหาศูนย์พักพิงให้กับประชาชนแต่การที่เขาออกมาพูดแบบนี้ในฐานะเป็นโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ผมก็มองว่ามันไม่ได้โทษรัฐบาลครับมันโทษประชาชนอะไรอะไรก็ผิดที่ประชาชนประชาชนเป็นคนผิดอย่างเดียวรัฐบาลก็คงถูกอย่างเดียว สมัยหน้าก็ก็เลือกพรรคการเมืองนักการเมืองคนเช่นนี้มาอีกก็แล้วกันนะครับจะได้สบายใจกันทั้งสองฝ่าย ฝากเรื่องนี้ไปถึงชาวหาดใหญ่สงขลา ชาวใต้ทั้งเจ็ดจังหวัดด้วยก็แล้วกันถ้าประทับใจผลงานการบริหารงานของประเทศของรัฐบาลเช่นนี้ของโฆษกลักษณะนี้ก็เลือกมาอีกครับคราวหน้า